อันนี้มันจะไม่กำจัดเวลา
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ดูเวลานี่
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ออกไปไหน อยู่บ้านเลี้ยงหลาน งองแงงงองแงงกับสามีจ้า สามีถ้าจะเริ่มรำคาญแล้วจ้า นี่เลี้ยงหลาน
แล้วมัน เออมีเสียงอะไรอ่ะ
หืม
เสียงอะไรอ๋อของ ของจิวเหรอ
จ้า หลานก็เล่นชอบเล่นเกมค่ะ นี่ บ้านบุญพารวยเล็กๆแคบๆ พาไปดูพ่อหลวง พ่อหลวงแม่หลวงของเรา ดูค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ แอบดูหลานเล่นเกม อันนี้เตียงนอนของบุญพารวย เพราะยายบุญแก่แล้วเขาให้นอนตรงนี้ อี อะ อะ นี่หิ้งพระของบุญพารวย หลวงพ่อคงวัดเขาสมโพธิ บุญพารวยเคยไปบวชชีเดือนหนึ่ง อยู่ในป่า อันนี้หลวงพ่อเกษม อยู่ที่ลำปาง อันนี้หลวงพ่อทองอยู่วัดพระธาตุจอมทอง
ได้คิวมาแล้วได้คิวมาแล้ว
ไม่เป็นไร เวลาถ่ายปุ๊บหมาลงปั๊บ ไม่เป็นไร ถ่ายหมาถ่ายคน
ได้คิวมาแล้ว
ถ่ายหมาถ่ายคน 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 กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้วสวัสดีครับ กิ้วสวัสดีครับก่อน กิ้วกิ้วสวัสดีครับ บากิว บากิวสวัสดีครับผม บากิวสวัสดีครับ บากิวสวัสดีครับ นี่ลูกสาวคนที่สาม
แล้วพี่เฟิร์น่
ใช
แล้วพี่เฟิร์น
บุญพารวยมีลูกห้าคน
เดี๋ยวจีผมฉอมีพี่เฟิร์นด้วย
อืม มีลูกห้าคน มีหลานหกคน บุญพารวยมีหลานหกคน หลานสาวสองคน หลานชายสี่คน คนหนึ่งอายุยี่สิบกว่าได้เมียแล้ว
พี่ดังหลานพี่ดังหลานย่าเหรอ
หลาน ใช่
พี่ดังหนึ่งพี่สอง
ลูก ลูกสาวบุญพารวย สามคน แล้วก็ ลูกชายสองคน
แบบเดี๋ยวย่ามีหลานแปดคนนี่
อ
รวมื
ม
รวมด้วยพี่ดัง
นี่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 
โอ้เกี่ยวกับ
ขาดลูกชายไปหนึ่งคน
พี่เจมส์ใช่ไหม
อืม
เจมส์แล้วรวม เก้าคน
บุญพารวยไม่รู้จะทำอะไร
ไป น้าแจ็คด้วยใช่ไหมรวมเป็นเก้าคนน้าแจ็คอะ
กิ้วกิ้วขึ้นที่นอน กิ้วขึ้นที่นอน อ่าโดดกิ้วกิ้วเล่นที่เล่นกับกิ้วกิ้วดิ บากิว บากิวบากิว อ่ะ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  อ่ะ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  สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ไม่ได้ออกไปไหนเลยวันนี้อยู่บ้าน
โอ้เฮ้ย ย่าอะไรสด
เลี้ยงหมาเลี้ยงคนจ้า
ย่าอะไรสดก่อนจริง
โอ้นี่ดูหลานหลานยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อน เออหลานยิ้มหวานเลย หวานซะไม่มีอ่ะ อืม
ย่าแล้วย่าแล้วสดในยูทูบหรือติ๊กต็อก
ทำยูทูบเบอร์ตอนแก่ <laughs> บากิว ทำอะไร โอ้ถ้าเอาเลยไปกว่านี้บ้านรกมากต้องเอาที่ไม่รกให้ดู <laughs> ไม่ไหวแล้ว ยายบุญพารวย
คิว
ยายบุญพารวยตั้งตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะอ่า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 ตั้งให้ดูบากิวหมาชื่อบากิว
ลาจากอยู่
บากิวนอนห้องแอร์
โอ้ยกัดมือ
เลี้ยงยังกับลูก
เล่นใช่ไหมเล่นใช่ไหม
ลูกสาวรักหมาจ้า ชอบหมาชอบแมวแต่บุญพารวยไม่ชอบ
ชอบหมาเชื่อดูหน่อย
ไม่ชอบเลี้ยงชอบดูเฉยๆ บากิวเอามาบากิวมาให้แม่บากิวเอามา
บากีเอามา
บากิวเอามา
เก็บมาหน่อย
เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาเอาดิวขอ อ่ะเก็บมาเก็บมาอ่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 าเก็บมาเก็บมา อ่าอ่าอ่าบากิววิ่งวิ่งวิ่งเก็บมาเก็บมา เอาไปให้เอาไปให้ดิวเอาไปให้ดิวกิวเอาไปให้ดิว เอาไปให้ดิวจ้า
บอกว่า คือจะเยี่ยวนะ
บากิว
คือจะเยี่ยว
บากิวไปเอามา ไปเอามา ไปเอามา
เก่งมา กเก่งมาก แปลมาแปลมาแปลมา
ไปเอามา
เก่งมาก
นี
โอ๊ย
่ ไหลให้ดู
เอามามามา เก่งมาก
รกมากนี่ในบ้านในบ้านของบุญพารวยมีต้นไม้ด้วยแหละ
โอ้ย ยู ไอ้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ยาไม่ชนต้นไม้โอ้ย ยูบอกโอ้ยคิวกัดหูฉัน
ข้างล่างนี้ก็กวักมรกตจ้า
ไอ้คิวยา
อันนี้ก็กวักมรกต
คิว โอ้โห
นี่นี่เนี่ยเนี่ยโอ้ยสวยไหมจ๊ะ อันนี้ลิ้น ลิ้นมังกร
เก่งมาก
อยู่ในบ้าน ลูกบอกเป็นผีบ้าไปแล้ว
เก่งมาก
อ้าว หน้าบ้านไม่สวยตอนนี้ผ้าตากเต็ม
ไปเก็บมา เก็บมาเก็บมาเออ
เกี่ยวเอามา
เก่งมากเก่งเก่งเก่งแต่ว่าไม่ให้เหรอ
ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่า ไลฟ์กี่นาทีนี่แน
เก็บมาดิอ๋อ่คิวเหนื่อยอยู่
มันก็ปวดหัวนะลืมดูดูแล้วลืม
เอากินหา ดูหาย
ถ่ายร้านให้ดูดีกว่า ถ่ายร้านให้ดูดีกว่า
อาย่าไม่รีวิวต้นไม้
ฮะ
ย่าไม่รีวิว
ไม่เอาดูร้านดีกว่า อันนี้ลูกสาวลูกสาวลูกสาวจ้า
ถามอยู่นี่
น้องเฟิร์นขามาดูให้แม่หน่อยกี่นาทีแล้ว ตอนแรกจำไม่ได้ว่ากี่นาทีจ้า มันก็มีเก้านาทียี่สิบสองนาที แล้วไล่ตอนไหนอะโอ้ ไม่ยอมดูให้คนแก่ ปวดหัวเนาะเขาไม่ยอมดูให้เรา อยากสิขออายได้บ่ หักษาใจน้องได้บ่ สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ่ย หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย วายบุญพารวย ร้องเสียงเหมือน งัว <laughs> ขำ คุณทำอย่างนี้เหมือนคนไม่ค่อยเต็มเนาะนั่งพูดคนเดียวพูดไปเรื่อยๆ ลูกหลานก็มองหน้าเลยเนี่ยถ้าย่าถ้าจะบ้าไปแล้ว เดี๋ยววันหลังจะให้ดูในครัวนะตอนนี้ให้ดูไม่ได้มันรกมาก เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นไปข้างบนนะ แต่ถ้าพาไปดูวันนี้มันก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรถ่าย นะ ดูนี่ดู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  สวยไหมคะ พ่อห่วงมาก จะไม่ให้ถ่ายตรงมีรูปลูก
คิว
นี่ คุณพ่อห่วงมากค่ะ เวอร์แซบ คุณพารวยหัวหรอก บุญพารวยจะยกสายพานให้แล้วเนี่ย ใครจะมาก็จะแถมข้าวสารหนึ่งกระสอบ
เอ๊ะ
โอเคไหมคะ เดี๋ยวบุญพารวยจะพาไป
คิว
เดี๋ยวบุญพารวยจะพาไปอึ๊บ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 
คุณพารวย ย่าที่จริงที่ว่าคุณพารวยอ่ะ
บุญพารวยจะพาไปหาลูกสาวคนเล็ก อ่ะก็ถ่ายเฟิร์นก็ได้นี่พ่อออกไปเส
ไม่เอา
ลูกสาวคนเล็กก็เอียงซ้าย
มา
มาเฟิร์นมาลงให้แม่หน่อย
ยูชอบกินเนี่ย
โอเค คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
ดีจ้ะ
บุญพารวยเหมือนคนบ้าตอนเนี้ย ที่บ้านเขาก็ว่าบุญพารวยบ้าไปแล้ว ประมาณเนี้ย สวัสดีค่ะ